เกจวัด LUFI XS นะครับสามารถที่จะสแกนโค้ดและลบโค้ดได้นะครับ อันนี้ขอตอบเลยนะครับวิธีการนะครับก็คือให้เรากดปุ่มนะครับสามขีดตรงนี้ หนึ่ง ครั้งนะครับ จะได้เมนูภาษาไทยขึ้นมาแบบนี้นะครับ ให้เรานะครับกดปุ่มลูกศรเลื่อนลงนะครับ มาหาคำว่ารหัสวิเคราะห์ปัญหาตัวนี้นะครับ แล้วกดปุ่ม สาม ขีดกลับไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะได้เจอเมนูนะครับการลบโค้ดปัญหาแบบอัตโนมัตินะครับ การลบโค้ดปัญหาและการสแกนอ่านโค้ดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะลบโค้ดนะครับ ผมแนะนำให้เราทำการสแกนอ่านโค้ดปัญหาก่อนนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าปัญหาของไฟ Engine Show นะครับ รูปเครื่องยนต์เนี่ยรถเราอุปกรณ์ชิ้นไหนเสียนะครับ โดยการกดปุ่ม สาม ขีดเข้าไปอีกหนึ่งครั้ง ตัวเกจจะทำการอ่านนะครับ ถ้ามีโค้ดนะครับเขาจะขึ้นนะครับสัญลักษณ์โค้ดให้ด้านล่างตรงนี้นะครับ แต่ถ้าไม่มีโค้ดก็คือจะขึ้นอย่างนี้เลย ไม่มีโค้ดปัญหาก็คือรถเราปกติดีนะครับ แล้วก็กดออกนะครับ กดออกจากปุ่มล่างสุดนะครับ หลังจากเราทราบโค้ดปัญหาตรงนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เลื่อนปุ่มบนขึ้นไปหาลบโค้ดปัญหาตรงนี้นะครับ แล้วกดสามขีดหนึ่งครั้งนะครับ เกจวัดจะถามว่าแน่ใจเหรอที่คุณจะลบโค้ดนี้นะครับถ้าแน่ใจกดปุ่มสามขีดยืนยันเข้าไปนะครับหนึ่งครั้ง แต่ถ้าไม่แน่ใจให้กดปุ่มล่างสุดเพื่อถอยออกมานะครับอาจสมมติว่าผมจะลบผมกดแน่ใจ นะครับ เกจจะทำการลบโค้ดและขึ้นคำว่าเสร็จสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ก็ไปดูว่าไฟ Engine นะครับมันดับหรือเปล่านะครับ การลบโค้ดนะครับก็จะลบได้ในบางโค้ดที่เป็นโค้ดที่ไม่รุนแรงต่อเครื่องยนต์ ไม่สามารถที่จะลบโค้ดได้ทุกโค้ดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าเมนูอย่างที่แนะนำไปแล้วไฟ Engine ดับก็ถือว่าลบโค้ดสำเร็จ แต่ถ้าเราลบโค้ดแล้วไฟ Engine ไม่ดับนะครับ แสดงว่าโค้ดโค้ดนั้นนะครับก็คือเป็นโค้ดที่ทางโรงงานนะครับรถเขาไม่ให้ลบ เพราะฉะนั้นเกจ โอ บี ดี ก็จะลบโค้ดได้ในโค้ดทั่วไปที่ไม่รุนแรงต่อเครื่องยนต์เท่านั้นเองนะครับ